สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คการตรวจงานสาขาหน่วยนะครับ ว่าเราตรวจงานที่ไหนแล้วบ้าง แล้วก็เหลือที่ไหนยังไม่ได้ตรวจนะครับอันดับแรกก็เข้าตามประกาศบริษัทนะครับที่ 1061/2565 นะครับ เรื่องการตรวจงานของตำแหน่งผู้จัดการสาขาแล้วก็ผู้จัดการเขตนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับเลื่อนลงมาด้านล่างเลย เราจะพบ ตารางนะครับที่เป็นตัวเข้าไปยังแดชบอร์ดนะครับของผู้จัดการสาขานะครับ ก็คือสีม่วงครับ ซึ่งในตารางนี้นะครับก็จะมีของแยกเป็นแต่ละภาคนะครับ ก็สามารถเข้าตามภาคที่ตัวเองสังกัดได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นภาคหนึ่งนะครับ ก็คือกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับกดติดตามผลการตรวจงานของผู้จัดการสาขานะครับ ให้ผู้จัดการสาขากดคลิกที่ประทับเวลานะครับ จากนั้นคลิกที่เครื่องหมายถูกตรงประทับเวลาสีเทานะครับ พอเครื่องหมายถูกออกหมดแล้วนะครับ ให้พิมพ์เดือนที่ต้องการดูนะครับ ก็ล่าสุดก็จะเป็นเดือน กรกฎานะครับ ก็พิมพ์เดือนกรกฎาไปนะครับ ก็จุดคอจุด จากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกที่ประทับเวลานะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกที่โลโก้บริษัทครับ แล้วก็ ต่อมาก็เลือกเขตที่ตัวเองสังกัดอยู่นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น ของเขตลำปางนะครับ ก็ คลิกเข้าไปเขตลำปาง แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ ค้นหาชื่อผู้ตรวจ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกชื่อตัวเองนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น นายบุญชูน้อยนาฝายนะครับ ก็คลิกตรงที่เท่านั้นนะครับ ปึ๊บ จากนั้นข้อมูล ของเดือนกรกฎานะครับ ที่เราตรวจงานก็จะระบุขึ้นมานะครับ วันที่ที่ตรวจ ตรวจที่ไหนบ้าง ตรวจไปกี่แห่งนะครับ ส่วนข้อมูลรายชื่อหน่วยที่เราตรวจก็จะอยู่คอลัมน์ขวามือนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 11 แห่งนะครับ เราก็เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปเช็คกับข้อมูลที่เราบริหารสาขาหน่วยอยู่นะครับ ว่า เราตรวจครบไม่ครบนะครับ เพื่อที่จะทำการเข้าตรวจให้ครบนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะพบรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจงานนะครับ ของผู้จัดการสาขา ก็ทั้งประเด็นที่เป็นปกตินะครับ กับที่มีความเสี่ยงก็จะระบุอยู่ในนี้เลย ก็สามารถอ่านแล้วก็นำไปติดตามผลได้ตามนี้นะครับ ทั้ง 12 เรื่อง แล้วก็จะมีภาพประกอบนะครับ ตอนสุดท้ายว่าได้ลงพื้นที่ไปตรวจงานจริงๆนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพ ประกอบนะครับ ของผู้จัดการสาขาห้างฉัตรนะครับ อันนี้ตรวจชุดสัญญานะครับ ตรวจน้ำเงินสด นี่ก็ตรวจน้ำเงินสดนะครับ ตรวจเช็คชุดสัญญานะครับ ว่ามีชื่อระบุหน่วยว่าตรวจหน่วยไหนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ของผู้จัดการสาขาก็มีเพียงเท่านี้ครับ ต่อมาเป็นของผู้จัดการเขตนะครับ ก็ตามระเบียบเหมือนเดิมครับ ของผู้จัดการเขตให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ก็จะพบกับตารางสีส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผู้จัดการเขต นะครับ จากนั้นเลือกแดชบอร์ดที่ตัวเองสังกัดอยู่นะครับ อันนี้ผมจะทดสอบเป็นภาคหนึ่งนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วตรงนี้นะครับ การติดตามผลการตรวจงานของผู้จัดการเขตนะครับ ลักษณะก็ทำแบบเดียวกันเลยครับ แต่ว่าของผู้จัดการเขตเนี่ยจะมีรอบการตรวจก็คือ 2 เดือนนะครับ ผู้จัดการเขตก็คลิกที่ประทับเวลานะครับ จากนั้นเลือกเครื่องหมายถูกประทับเวลาออกนะครับ ตรงข้างบนสีเทานะครับ จากนั้นพิมพ์ รอบระยะการตรวจของผู้จัดการเขตนะครับ ก็จะเป็นกรกฎาสิงหานะครับ 2 เดือน พิมพ์กรกฎาไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องหมายถูกตรงประทับเวลานะครับ ด้านบนสีขาวสีเทาเนี่ยนะครับ กดเลือกเดือนกรกฎานะครับ ก็จะขึ้นมา 14 วัน จากนั้น ลบกรกฎาออกนะครับ พิมพ์เป็นเดือนสิงหาแทนนะครับ แล้วก็คลิกเหมือนเดิมครับ คลิกประทับเวลา เท่านี้ก็จะเป็นการเลือก 2 เดือนนะครับ ก็คือกรกฎาแล้วก็ยาวจนไปถึงสิงหานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 21 วันที่เข้าตรวจ แล้วก็คลิกเลือกที่โลโก้บริษัทนะครับ แล้วก็เลือก ชื่อผู้จัดการเขตนะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็น ผู้จัดการเขตลำปางนะครับ คุณประทิวกรฤทธิ์นะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมานะครับว่ามีการตรวจวันไหนบ้างนะครับ ในรอบ 2 เดือน แล้วก็รายชื่อสาขาที่เข้าตรวจก็จะอยู่ด้านขวามือนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เอาไปเทียบกับข้อมูลที่เราบริหารสาขาอยู่นะครับ ว่ายังขาดที่ไหนที่ยังไม่ได้ตรวจ อันนี้ผมจะขึ้นให้ตัวอย่างเช่น ของผู้จัดการเขตลำปางนะครับ ก็จะมีอยู่ 6 สาขานะครับ ก็จะมีตามรายชื่อนี้นะครับ ก็เทียบกันว่าตรวจที่ไหนบ้าง แล้วก็เหลือที่ไหนที่ยังไม่ได้ตรวจนะครับ ต่อมาส่วนข้อมูลด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ผู้จัดการเขตลำปางเข้าตรวจนะครับ แล้วก็พบประเด็นอะไรบ้างนะครับ ถ้าขึ้นนูแบบนี้นะครับ ก็คือคำตอบมันเป็นช่องว่างนะครับ ก็คือปกตินะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจหัวข้อต่างๆนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นรูปภาพประกอบนะครับ ที่ผู้จัดการเขตลำปางได้เข้าตรวจนะครับ ก็จะมีชื่ออยู่ด้านซ้ายนะครับ ว่าตรวจสาขาไหน รูปภาพประกอบนะครับ แม่ตืนนะครับ ตรวจนับเงินสด สาขาเถินนะครับ ตรวจนับเงินสดนะครับ ห้างฉัตร นี่ก็เป็นการยืนยัน ตัวนะครับว่าได้เข้าตรวจหน่วยนั้นจริงๆนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับของผู้จัดการเขตขอบคุณครับ